นี่แหละคนที่ สร้างขึ้นแล้วคนนี้
เอาแต่ของเองไปก่อน เอาแต่ของเองมาก่อน
นั่นโตมันโตนะครับ
มา
ตัดดอกไม้โตมันโต
ช่างครับ เราจะเอาภาพหลวงพ่อนะเอาอย่างนี้นะ มนต์ด้วย
นี่
มีวัด มีวัดเดียวเท่านี้
เดี๋ยวตามไปใหญ่เจ๋งนะ อันนี้ไม่ใช่
แต่ความปลูกนี่มันก็หลายไร่อยู่ ลูกดูมันจะ
โอ้ยกี่ปีแล้ว
หลายปีมันประมาณ
สจพันชัย เจออยู่ในข่าวนะมันแค่เค ขี้นี่ นู่น พรบุรีนู่นนาซิบ
เป็นเกษตรทางวันดีที่มอง
โจ้โจ้ ต้นมะม่วงนะพี่จะถ่ายแล้วนั่นน่ะ
มันจะได้หลายคน
เอาไม้พยุงดอกเดียวนี่ เขาจะเอาไปออก
เขาหายากนะครับชาวบ้านครับผมรู้นะครับว่าใหญ่แค่ไหน จะเปรียบเทียบกับมือ
ทำทางออกไปเข้ามาลักตัดมดนี่ทำไง
นั่นสวยเลย เอาชาวบ้านต้องช่วยกันดูแล
ค่ามงประดู มูลค่าหลายแสนหลายหมื่นล้าน
ค่าพวก
ทุกวันเราเผาทิ้งหมด ก่อนไม่เห็นมูลค่าครับ
มาได้ครับ
อบอบอบ ทำท่าอบ
นายกปอมนี่ ให้อยู่ให้ต้นจะยุ่งหน่อย
ทำท่าอบอย่างนี้เลย ทำท่าอบกับคนอบยังไงหลายคนอย่างนี้
กระจายนะพี่โจเนาะ
มาได้ถ่ายปะ
ยังครับ
เอาตัวไหนเต็งนะ
ให้หน้าผู้หญิงให้หน้าผู้หญิงมาได้
หน้าผู้หญิงผมดูไปบางต้นเด้อ
เป็นบางส่วนอยู่
เป็นนางตะเกียบ
นายกเขาอีก
นายกเขามาเลย
ต้องเห็น คนดูแลอยู่นี่เออ
มีพระสักหน่อยใช่
นี่บวชมาเลย
บวชมาพยุง
บวชมาพยุง
เอาก็ทำเอาเป็นทำท่าลูกกับดาว
หลายหนาเม
หลายอยู่
เอาที่แก่ตัวมันจะดันปลูกทุกกลางคนเดียวมันก็ไม่ปลูกปลูกมันแต่ผลไงใช่ไหมเนาะ
ช่วยกันปลูก
เออ
ไกลมาจอบปลูกปลูก เลยมันเป็นลักษณะมัน